ขอต้อนรับสู่ Red Revolution แหล่งข้อมูลชั้นนำเกี่ยวกับเทคโนโลยียานยนต์และอาวุธยุทโธปกรณ์ล้ำสมัย วันนี้เราจะพาคุณไปรู้จักกับรถถังหลักรุ่นใหม่ล่าสุดของประเทศไทย TK สิบสอง ปี สองพันยี่สิบหก ซึ่งเป็นพาหนะหุ้มเกราะที่ทันสมัยที่สุดของกองทัพบกไทยในขณะนี้ ออกแบบมาเพื่อตอบสนองต่อสภาพสนามรบยุคใหม่ TK สิบสอง ถือเป็นก้าวกระโดดที่สำคัญในด้านพลังยิง การป้องกันและความคล่องตัว โครงการ TK สิบสอง เกิดขึ้นจากความพยายามในการปรับปรุงกองทัพของไทยให้ทันสมัย โดยพัฒนาร่วมกับพันธมิตรด้านกลาโหมจากต่างประเทศ TK สิบสอง มีเป้าหมายเพื่อแทนที่รถถังรุ่นเก่า เช่นไทย หกสิบเก้า และเสริมกำลังรถถัง วี ที สี่ ที่มีอยู่เดิมโครงการนี้ผสมผสานการผลิตในประเทศกับเทคโนโลยีนำเข้า สะท้อนให้เห็นถึงทิศทางใหม่ของไทยในการพึ่งพาตนเองและนวัตกรรมด้านความมั่นคง รถถัง TK สิบสอง มาพร้อมกับป้อมปืนเตี้ยและเกราะคอมโพสิตแบบแยกส่วน ช่วยเพิ่มความอยู่รอดต่ออาวุธเจาะเกราะและสารเคมี ติดตั้งปืนใหญ่เรียบขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบห้า มิลลิเมตร ที่สามารถยิงกระสุน เอ พี เอฟ เอส ดี เอส ฮีทและขีปนาวุธนำวิถีพร้อมปืนกลร่วมขนาด เจ็ดจุดหกสอง มิลลิเมตร และปืนกลหนักขนาด สิบสองจุดเจ็ด มิลลิเมตร ที่ควบคุมจากระยะไกลสำหรับใช้ในเมืองและต่อต้านอากาศยาน ระบบควบคุมการยิงและอิเล็กทรอนิกส์ของ TK สิบสอง เป็นแบบดิจิทัลเต็มรูปแบบประกอบด้วยกล้องตรวจจับภาพความร้อน คอมพิวเตอร์คำนวณวิถีกระสุนและระบบล่าหาเป้าหมายแบบผู้ล่ากับผู้สังหาร พร้อมด้วยเซ็นเซอร์ขั้นสูงที่ช่วยเพิ่มการรับรู้สถานการณ์และการตรวจจับภัยคุกคาม TK สิบสอง ขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์ดีเซล หนึ่งพันห้าร้อย แรงม้าให้ความเร็วและความคล่องตัวที่ยอดเยี่ยมแม้อยู่ในน้ำหนักกว่า ห้าสิบ ตันระบบกันสะเทือนแบบไฮโดรนิวแมติกสามารถปรับตัวเข้ากับภูมิประเทศที่หลากหลาย ตั้งแต่ป่าดิบไปจนถึงที่ราบทำให้เหมาะกับภารกิจในทุกสภาพแวดล้อมของประเทศไทย การเข้าประจำการของ TK สิบสอง ในปี สองพันยี่สิบหก ทำให้กองทัพบกไทยมีขีดความสามารถใหม่ในการรับมือกับภัยคุกคามสมัยใหม่ ด้วยพลังยิงการป้องกันและความคล่องตัวที่ผสานกันอย่างลงตัว รถถังรุ่นนี้จะกลายเป็นแกนหลักของปฏิบัติการทั้งในภารกิจป้องกันประเทศและการรักษาสันติภาพ แสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่นของไทยในการรักษาความมั่นคงและเสถียรภาพในภูมิภาค รถถัง TK สิบสอง ปี สองพันยี่สิบหก คืออีกก้าวสำคัญของขีดความสามารถด้านความมั่นคงของประเทศไทยและ Revolution จะยังคงนำเสนอข้อมูลอัปเดตและการวิเคราะห์เจาะลึกเกี่ยวกับเทคโนโลยีทางทหารที่กำลังเปลี่ยนแปลงโลก อย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่พลาดเนื้อหาน่าสนใจเพิ่มเติมในอนาคต